สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok นั่นเองนะคะ วิธีนี้นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ ใช้แค่ลิงก์ก็สามารถทำได้เลยนะคะบ่ห่วงเรื่องการถูกแบนแน่นอนค่ะ เพราะส่วนตัวก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนจะมาทำกันก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนั่นเองนะ เคล็ดลับของเราวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลยคุณภาพดี ราคาถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของการสมัครใช้งานนั่นเองนะคะ ก็กรอกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะ ใครที่มี Gmail แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะได้ทำการสมัครเว็บไซต์ไว้แล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ระบบมาแนะนำกันเลยนะ นี่จะเป็นหน้าตาของ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เลยนะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้ สาม ช่องทางเลยนะคะ จะมีสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Crypto นะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะ ส่วนใครนะคะ ที่สแกน คิว อาร์ Code ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัสจากเว็บไซต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แถมยังเป็นการปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้อีกนะคะ อันนี้คือหน้าของซีรีส์หนังจีนนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะมียอดเข้าใช้นะคะ บริการ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่าใช้บริการใหม่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูซีรีส์จีนได้ทุกเรื่องเลยนะคะ มากกว่า สามร้อย ตอนเลยนะคะ แบบฟรีๆกันเลยนะ เราจะกลับไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ของเรากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดไลค์ที่ TikTok นั่นเองนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ของ TikTok นะ หมวดหมู่นะคะ เราก็เลือกเพิ่มยอดไลค์ได้เลยค่ะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการหลากหลายบริการเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีเลยราคาแจ้งเราครบเลยนะคะ ละเอียดมากเลยนะ เราจะเลือกอันแรกนะคะวันนี้ ลิงก์นะคะ แล้วกลับที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกมาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ยังไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยนะคะ กับ หนึ่งร้อยไลค์นะ เราก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บแบบนี้ขึ้นเลยนะคะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะ ก็คือประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ลิงก์ของเรา แล้วก็เลขออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็สถานะแจ้งด้วยนะ ใครนะคะที่มีปัญหาอะไรก็ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะ ช่องทางนี้ก็คือการติดต่อแอดมินนั่นเองนะคะ มีให้สองช่องทางเลยนะคะ จะแอดไลน์มุมบนนี้นะคะ กับมุมขวานี้ หรือจะใส่เลขออเดอร์แจ้งปัญหา ใส่หมวดหมู่นะคะ ใส่ข้อความก็แจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ เมนูต่อไปนะคะ ก็คือเมนูแนะนำเพื่อนนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ รู้สึกพึงพอใจถูกใจกับบริการนะคะ อยากหารายได้นะคะ ก็สามารถนำลิงก์ของเว็บไซต์นะคะ ไปแชร์ต่อได้นะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้บริการเข้ามาเติมเงินนะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บไซต์ด้วยนะคะ ในเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ก็ยังมีบริการดีๆอีกมากมายเลยนะคะ เข้ามาศึกษาบริการเข้ามาใช้บริการกันก่อนได้นะ นี่ก็จะเป็นบริการเสริมนะคะ พิเศษที่ให้คืนกำไรให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ เราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจของเราอยู่ที่ สี่สิบหก ใจนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมารีหนึ่งทีนะคะ ยอดหัวใจของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ก็ต้องรอตามคิวรอตามออเดอร์เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปตอนที่ระบบทำการเสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะ เอาละค่ะยอดก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก สี่สิบหก นะคะ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ เว็บไซต์ก็มีการแถมยอดให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ที่มาแนะนำกันวันนี้เลยนะคะ รับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ เข้ามาศึกษาบริการเข้ามาใช้บริการกันก่อนได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ